เงียบเสียงกันไว้ จะได้ฟังเรื่องราวเก่า
ต้องวันละ10 รอบอะค่ะทุกคน ข้อมูลมีปัญหา แต่โตมีหรือเปล่าไม่รู้นะ โตมีก็
สวัสดีนะคะพี่แบล
หวัดดีไอเมอร์
อีกรอบ
ใช่ ช่วงนี้กระแสเวทฉันไม่ค่อยดี
เข้าใจค่ะแต่สวนพฤกษาทางไหนนะคะ
เอ๊ะไม่แน่ใจแฮะอันนี้
โอ้
อะไรอย่างนี้ดิ1180อะไร
เลดี้
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของเพื่อน
ดีรูรู
อะไรอะไร
ขอบคุณนะคะทุกคนไว้เจอกันค่ะ
ฉันรู้สึกว่า
ไว้เจอกันค่ะ
ขาวมาก
เจ้า
ไปบ้านขาวมากนะใช่ไหม
พี่ดอน แสเวทฉันไม่ดีเลย
ไม่ดีเหมือนกันนะ
แบบว่าหมายถึงว่าสมองฉันมันไม่ดีอ่ะ
ไม่เห็น
น่าจะเดี๋ยวน่าจะโอเคอาจจะแบบว่าไม่คุ้นชินกับบ้านฮับหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ดีมาหลายวันแล้วนะ
ขอโทษนะฉันมองไม่เห็นตัวเองด้วยซ้
รอเลย เจอกันนะ
ฉันลงสภาด้วยนะ ต้องแบบว่าต้องโหวตพรรคฉันแล้วหรือเปล่า
หน่อย
คนสวย คิดถึงคนสวยจังเลยค่ะ
ว่าไงคุณฟอร์ด
ถึงเหมือนกันนะคะ
ฮะว่าไงคุณ
พี่ยืนอยู่นี่นานหรือยัง
ฉันเพิ่งเดินมา เพิ่งขึ้นมาจากฮัฟเฟิลพัฟ
คนมันเยอะ
พี่เห็นโอลิฟบ้างไหม
นั่นไงโอลิฟนั่นน่ะ
แต่ว่า
ไหนวะ
นั่นไง
ใส่วันที่
อะ
ไหน
นายเปิดป้ายชื่อดูนู่นอยู่ข้างหลังอยู่ชิดกำแพงก่อนเข้าบ้านฮับเนี่ย
ก็เมื่อกี้โอลิฟธรณีสูบอะ
เอา
ได้เลย
เคเลยไปหาโอลิฟ
คนเยอะมาก
โอ้คนเยอะมากโอลิฟ
พาเข้าไปเบลพาเข้าไปหน่อย
พาไปหน่อยค่ะ พอดีศาสตราจารย์กับฉันไม่เคยไปอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
บ้าน
ไปยังไงเนี่ย เนี่ยนอนแงวอยู่เนี่ย
หมายถึงว่า
สรุปอะไร
หนูมีหน้าที่
หมายถึงว่าไปไหนนะ
เลย
ไปส่งห้องบำบัดไง
เอาบำบัด
เธอจะเอาไปงานคานิวาลหรือไง
เอาเปล่านะคะได้เดี๋ยวฉันไปตามคนช่วยได้ไหม
ไปไหน
แป๊บนะ
อ๋อเรียบร้อยแล้วนี่
เอาทำไมหาย
แล้วน่าจะพาตัวไปแล้วล่ะ
เราต้องขึ้นไปข้างบนแล้ว
อ๋อใช่ใช่
ค่ะ
ฉันต้องขึ้นไป
อ๋อโอเคโอเค
ใช่เมื่อกี้พี่กำลังจะให้ฉันพาน้องไปด้วยซ้ำอ่ะ
ฉันไม่รู้คิดว่า
พี่ลืมหรือเปล่าว่าพี่ลืมหรือเปล่าว่าฉันน่ะต้องรีบขึ้น
เบลสับ
ไม่ได้นะฉันต้องรีบขึ้นไปหาพี่เฟกข้างบนก่อนน่ะแป๊บนึง
คิดว่าเว้นช่วงอะไรเงี้ย
เหลือชื่อ
โอ้
จูริโอ
พี่จูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับว่าไงจ๊ะ
โอ้ครับพี่จูไปเรียนมาเหรอ
เราต้องขึ้นไปเลยเหรอ
เจ็ดไม่มี
เดี๋ยวขึ้นก็ได้ค่ะ
ขึ้นอะไรครับ
โอ้ยหนูขึ้นไม่ได้ช่วยดูด้วย
ใครขึ้นก่อนได้เลย
อ๋อขึ้นตามมาได้เลยค่ะพี่เฟกมารอแล้ว
เดินไปเลย
ระวังระวังบันไดแม็กเวล
สวัสดีครับ
มารับใช่ไหม
เชิญทางนี้เลยครับ
โอเคบันไดน่ากลัวมากให้ตายเธอฉันกลัว
ค่อยๆเดินนะครับ พี่จูมีปลาใสหรือเปล่าเนี่ย
มีวันพรุ่งนี้ทีเดียวครับ นี่พักอื่นเขาปลาใสกัน
สักครู่นะครับค่อยๆเดินนะ
กลัวเอโรดี้
พี่จูเปิดได้ไหมหรือให้ฉันเปิด
อาจจะแคบนิดนึง
ก็เปิดเลย
โอ้พี่วันนี้ค่ะ
สวัสดี
เค้กสตรอเบอรี่
รุ่นแล้วด้วยซ้
เข้าได้เลย
หนูจะไปเรียน
เข้าได้เลยใช่ไหมแม็กเวลโอ้ยระวังร้อน
เข้าได้เลยเข้าได้เลยค่อยๆ
อุ้ยตายแล้วตายแล้ว เข้าเลยเข้าเลยพี่โดน แม็กเวลฉันฝากด้วย
ได้ครับได้เลยได้เลยเข้าไปได้เลย
ทำไมยังไม่ชินกับประตูบ้านพี่อีกเหรอ
บันไดนะพี่ดูนะจะร่วงอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะพี่มโนสวัสดีค่ะเมื่อกี้
สวัสดีมโน
บันไดเกือบพาพวกเราไปอีกแล้วนะเมื่อกี้
ก็เดี๋ยว
บันไดพาไปไหน
ชุดนี้ไปก่อนก็ได้
ได้ค่ะแม็กเวลอยู่ข้างหน้า
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยก็ได้เดี๋ยวพี่รออีกชุดหนึ่งให้
ได้ค่ะ ไปพี่ดอนขึ้นตามขึ้นก่อนกัน
พูดหรือว่าให้ พี่จูดี้พูดค่ะ
จูดี้ก็ได้จูดี้ก็ได้พี่น่าจะเรียบเรียงคำพูดยังไม่ได้ตอนนี้
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูบอก
ในหัว
ไม่พี่อยู่เดอะมัสคูลีนมาใส่พรุ่งนี้นะ
พี่จูดี้ค่ะพี่จูดี้พูดแทนรุ่นพี่
พูดได้ไหมถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะ
ขอโทษนะ
ทางนี้ค่ะทางนี้
พูดในหัวข้อไหนบ้าง
ข้างบนใช่ไหมคะพี่มนุ
ใช่ชั้น3เลย
โอเคค่ะรบกวนด้วยนะคะ
ไม่รู้เหมือนน้องๆจะไปเรียนเยอะกันเยอะอยู่นะ
อ๋อใช่ค่ะจริงๆก็หลายบ้านเลยเป็นแบบนี้ทุกบ้านเลยนะคะ มีก็แค่ฮัฟเฟิลพัฟเมื่อกี้ที่เพิ่งไปมาพอดีมันติดยามวิกาลพอดี
อ๋อ
ไม่เป็นไรค่ะแบบว่า เท่าที่มีก็ได้ค่ะ
ไม่รู้เยอะหรือเปล่า
อ่ะไม่เป็นไรค่ะเผื่อๆไม่มีด้วยนะฉันว่า
พี่กำลังมองไปอยู่เลยเหมือนไม่มี
ใช่มันว่างเปล่ามากเลยค่ะ แต่ว่าก็เข้าใจได้ว่ามันตรงกับเวลาเรียนอะปีสี่ก็มีเรียนนะ
มีอะไร
จริง ๆ แบบว่าปีสี่ตอน 4 ทุ่ม 15มีเรียนป้องกันตัวจากสัตว์มืดนะคะ
ใช่มีเด็กแฟน
น่าจะต้องรอเด็กๆเข้ามา
หนูก็โดดเหรอ
หนูไม่ได้โดนนะเดี๋ยวไว้หนูไปเรียนวันอื่นมันไม่ทันนะคะ หนูโดดไม่ได้
ดี๋ยวพี่
ค่ะ
ไปไล่บอกตามแต่ละชั้นให้อีกทีหนึ่ง
ขอบคุณค่ะรบกวนพี่มานพด้วย
ได้
หนูโดดเรียนไม่ได้หรอกเดี๋ยวหนูก็ต้องตามเรียนนั่นแหละค่ะ
เธอบอกว่าเหมือนจะมีอะไรเงี้ยก็เลยถาม
ขอบคุณนะคะ
อ๋อ
ได้ยังไงก็ตามสบายกันเลยนะครับเดี๋ยวไป
ได้ได้ค่ะ
ตามน้องๆให้
รบกวนได้ค่ะ ระหว่างนี้ก็ยืนรอก่อนก็ได้ค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวฉันแบบว่าขอเข้าไปทักเพื่อนแป๊บนึง
แล้วแล้วที่นี่ต้องเป็นเพลงอะไรเพลงแบบเรฟเหรอ
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง แบบว่า
อืม
ฉันว่าดนตรีคออาจจะไม่ต้องด้วยซ้ำนะที่นี่นะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมาเยอะแค่ไหนใช่
ที่นี่เหรอ
เพราะว่าเด็กไปเรียนกันเยอะพี่มานพก็บอก แต่ว่าเขากำลังจะพยายามไปตามเด็กทุกชั้นขึ้นมาอยู่นะคะ
โอเคเอาขวานบิดละ
<laughs> จะลอง
แค่ดวงใจ
มีเหมือนจะเป็นพี่ไซรัปหรือเปล่า แต่ว่ายังมีแม็กเวลอยู่ข้างนอก
ตายเธอทำไมมันใหญ่จังเลยอ่ะ
อ๋อเธอเพิ่งเคยมาสินะฉันก็ลืมไปเลย
ใช่
โคอี้
เหมือนกับอะไร
ว่าไง
อยู่เหรอ
เอ้า
โอ้โหมาอร่อยเลยนะ
มันถูกอ่ะ
ดีเลยอ่ะ รอฟังนโยบายเลย
อืม
ได้หรือเปล่า
ฮะ
แบบว่า
<laughs>
ฟัง ใช่ เขาประกาศไปแล้วเมื่อกี้
ฟังอะ
มีประกาศไปแล้วค่ะ ใช่ค่ะ แต่เดี๋ยวเขาน่าจะประกาศอีกรอบนึง
อะไรแบล
บาบอกว่าฝาก The POEM ด้วย ใช่ ลองฟังนโยบายดู ถ้าถูกใจก็เลือก ไม่ถูกใจก็เลือกพรรคอื่นก็ได้
ว่าจะเลือก The Masculine
ถามจริง นี่ลูกกระเดือกเธอใหญ่ขนาดนั้นเลยหรือไงฮะ เรานี่ก็นะ
จะดูรายชื่อ
พี่จู
สมาชิกพรรคเธอก่อนนะ
ทำไมอ่ะ ก็
คุ้นๆว่าล็อกคอฉันได้เกือบทุกคน
<laughs> ไม่หรอกน่าแบบว่า อีกพักหนึ่งก็น่าสนใจเดี๋ยวเอเลแกนเธอก็น่าจะรู้อยู่
The Masculine นะ
ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวมันคุรีนั้นน่าจะล็อกคอเธอได้อันนั้นอ่ะ
อืม ไม่ฉันลังเลระหว่างเนี่ย The POEM กับ The Masculine เนี่ยใช่
งั้นเธอถ้าเธอแบบว่าลังเลระหว่างพรรคฉันกับ The Masculine เธอเลือก The Masculine เลย <laughs> แสดงว่าแบบว่าอุดมการณ์ของเธอมันชัดเจนมากนะโคอี้ถ้ามี
จริง
ใช่ถ้ามีพี่จูอยู่ในหัวใจนี่เธอต้องเลือกเขานะเอาจริงๆนะถ้าสมมุติแบบเธอในใจเธอแบบว่ามีฉันแล้วก็เดอะเอลแกนอันนั้นมันก็ยังได้อีกเรื่องใช่ไหมแต่ถ้าอย่างนี้เลือกเดอะมัสคูลีนเลยน่ะว่าไงเฟลี
เอามาทักทายเฉยๆนะคะ
อ๋อโอเคมันอาจจะเงียบเงียบเลยนะเพราะว่าเด็กๆไปเรียนกันเยอะแต่ว่าพี่มานพพยายามไปตามอยู่
อืมเข้าใจได้ค่ะ
ใช่จริงๆก็ มันก็เงียบๆทุกบ้านถ้าไม่ใช่ฮัฟเฟิลพัฟเมื่อกี้ที่มันติดยามวิกาลก็คงไม่เยอะขนาดนั้น มันรีบนะโคอี้แบบว่าทุกอย่างมันรีบเร่งไปหมดพรุ่งนี้ปราศรัยวันเสาร์ดีเบตวันอาทิตย์เลือกแล้ว
ไม่แบบว่าฮัฟเฟิลพัฟชอบอยู่บ้านกันอยู่แล้วอะ
อืมก็อาจจะ
มันไม่เหมือนบ้านอื่น
ด้วยเต็มเลยนะ
ใช่
มันอาจจะเป็นช่วงที่ไม่ได้มีเรียนไงแต่ตอนนี้ขนาดปีสี่เรายังมีเรียนเธอไม่ไปเรียนเหรอ
เรียนแล้ว
เรียนแล้วดิ
ป้องกันตัวน่ะเหรอคะ
ใช่
อ่าฮะ
เอ๊ะ
ใช่มันมีสองรอบอะรอบหนึ่งสี่ทุ่ม 15น่ะ
อืมก็เข้าใจได้ค่ะ
เรียนบล็อกการ์ดอะไม่สนุกเลยง่วง
อะไรเหรอคะ
น่าจะฝรั่งเศสนะ
ใช่เหรอ
มันก็แบบว่าเห็นคนกลัว
ยังไงตามสบายเลยนะครับ เดี๋ยว
อืม
น่าจะเดี๋ยวไปตามน้องๆเพิ่มมาให้ ครับ
รู้ไหมถ้าสมมุติว่าฉันเป็นตัวแทนบล็อกการ์ดขึ้นไปฉันอาจจะแบบว่า
เทียนข้างบนก็ใช้
บล็อกการ์ดฉันอาจจะเป็นเงินที่หมดธนาคารกิงกอดนะ
เงินทั้งหมดเหรอ
ตอนหนึ่ง
เงินทั้งหมด
พอแล้ว
ที่ธนาคารกิงกอด
นั่งเงินเหมือนกันนะเธอเนี่ย
ประตู
ดูน้อง
ประตูแบบว่าประตูธนาคาร
พี่อายเขาตั้งแต่บ้านเราแคบ
ที่ว่างเปล่าเข้าไปในนั้น
นั่งเงินเหมือนกันนะเธอเนี่ย
ถูกอะ <laughs> สิ่งที่ฉันกลัวคือกลัวจนน่ะใช่
ไอ้บ้า
ใครจะกลัวอะไรกลัวไปเลยกลัวจนอะใช่
ก็เข้าใจอ่ะอะฮะ ฉันเหนื่อยใจกับตัวเองมากเลยช่วงนี้สมองฉันไม่ค่อยดีมันตุ้มบ่อยอะ
จริงเหรอสมองใหม่ใกล้ฉัน
ดีครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับพักอะไรนะ
ฝากตัวด้วย
The Masculine ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
พี่
Masculine ค่ะ
นี่พักพี่ด้วยซ้ำนะพี่โจ The Masculine ใช่ แบบว่าสู้ๆนะคะ แบบว่านโยบายของพี่แบบว่าจุดยืนชัดเจนมาก
อ๋อเห็นแล้วสินะครับ
ๆ เอาเขาเห็นกันทั้งหมดน่ะ
ครับผม
ใช่นะคะ แบบว่า เราไม่กินเส้นไม่ทับลายกันเลยสักนิดนะคะ ใช่ ยังไงก็อยู่ที่คนเลือกได้เลย ทุกพรรคแบบว่านโยบายน่าสนใจทั้งหมด
ครับผม
จริงค่ะหนูจะเลือก The Masculine ค่ะ
ใช่
เบลเราอยู่พรรคนี้ไม่ใช่เหรอ
ฉันอยู่ The POEM ค่ะใช่
นี่ไงที่จะปราศัยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็เลยรอเด็กๆก่อน
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับแหม
หมายถึงฝาก The Masculine เหรอคะหรือว่าฝากอะไรนะคะ
ฝาก The Masculine ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับถึงเราจะเป็นคนละพรรคกันแต่ว่าก็สามารถทำงาน
ซื้อตัวละ
ร่วมกันได้
ได้ค่ะ
อย่ามาแย่งเด็กฉัน
หนูจะเป็นคนที่มีลูกกระเดือกที่ยิ่งใหญ่
ทุกคนเลยจะ ขอดูทีละ
แบบว่า ยังไงก็ยินดีที่ได้เป็นแคนดิเดตแบบว่าที่ยืนอยู่ข้างกันนะคะยังไงก็
เลือกฉันเลือกฉัน
ไม่คือถ้าเลือกพี่อ่ะเดี๋ยวพี่ก็แบบว่าไม่ว่างมาบอกฝันดีหนูไง
โอ้มีเด็กๆใช่มีเด็กๆให้ความสนใจพรรคพี่เยอะนะพี่จู
อ๋อครับ
ใช่พรรคพี่นโยบายอะไรนะครับไม่ใช่นโยบายนี่ อะไรนะ
ถ้าไม่มีลูกกระเดือกก็ไม่มีสิทธิ์พูด
ถูกครับ ไม่มีลูกกระเดือกไม่มีสิทธิ์ออกเสียง
ใส่ดับนั่งอมน้ำลายทั้งวันอย่างนั้น
ประธานจูริโอขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
อย่างเงี้ยทั้งวัน พูดเลย ขอพูดก่อนละกัน
ไม่แล้วถ้าสมมุติว่าเลือกพรรคพี่พอพี่ไม่ว่างแล้วใครจะมาบอกฝันดีหนู
เอาทางจิตนี่ คือทางในจิตวิญญาณมาสิ
เข้ามาเลยทุกคน
โอ้พี่จูแต่ต้องพักพี่ชนะเดี๋ยวฉันบอกฝันดีให้แทนก็ได้นะคะ
จะรอฟังนะครับทุกวันเลย
ขยับกันเข้ามา
ได้ค่ะ
เลย
จูริโอายมีแฟนแล้วเหรอ
น มีแฟนอะไรฉันจะไม่มีแฟนฉันปี 7จะมีอะไรนะ
โอเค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 
ใช่
นี่ฉันข้างล่างอ่ะ ได้ยินฉันไหม
จะรอฟังฝันดีนะครับ
ได้ค่ะ
แบบว่าเดินอยู่นู่น
ไว้เดี๋ยวจะบอกฝันดีบ่อย
ๆแต่ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ยินจากหนูนะ
ก็ไม่ค่อยได้เจอนะคะใช่แบบว่าทำงานอยู่ข้างนอก ใช่ค่ะแบบว่าแต่ถ้าเจอก็เดินมาทวงได้เลยบางทีฉันไม่เห็นใครนะข้างนอกนะ
อ๋อ จะบอกอย่างนี้ทุกคนหรือเปล่า
อ๋อฉันบอกแฟนฉันนะคะไม่ได้บอกทุกคนบอกแฟนฉันคนเดียว
ว้าย ไปประกาศแต่ก็ไปปราศัยดีกว่าพี่ว่า
เอาเคสหวัดดีโอ้เทมหวัดดีพี่จูอ่ะทำไมอ่ะ
ดีเบล
เอาเดี๋ยวดิหวัดดีหวัดดีหวัดดีไอเดีย
เดียวกับพี่ฟอร์ดปะ
ใช่เนี่ยแหละ
โอเค
นี่ก็เดี๋ยวมา
พักนี้เหรอ
ใช่เนี่ยเดี๋ยวฉันจะพูดแล้วนะ
โอเคโอเค
โอเคฝากด้วยขอบใจมากนะที่แบบว่าอำนวยความสะดวกทุกอย่างเลยขอบใจมาก
ตอนแรกฉันยืนแฟดกับน้องปีหนึ่งอยู่นั่นแหละแล้วก็เลย
พี่มานพไปเรียก
จูงมาใช่
ใช่แบบว่า Prefect บ้านเราทำงานไวมาก ฉันส่งเอกสารแป๊บเดียวเอง
ใช่มันก็มาเมื่อคืนแล้วตั้งแต่เมื่อคืนหรือเมื่อเช้านั่นแหละ
ใช่ ใช่ไวมากมากเลย ใช่ปกติเวลาฉันทำงานฉันทำงานผ่าน prefect ตลอด
อ๋อก็ดีแล้วดีแล้วแบบช่วยได้ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้ใช่
ใช่ ใช่ ฉันอยากผ่าน prefect ก่อนเพราะว่า
เอออันนี้ฉันอยากรู้อ่ะ
คะ
เขายังใช้คะแนนจิตวิสัยอยู่หรือเปล่า
หมายถึงเรื่องอะไรคะ
พรรคสภา
ไม่ได้ใช้ค่ะ แต่ถ้าทำผิดโดนหักคราวที่แล้วฉันโดนหัก1,000
ทุกคนบ้านกีบค่ะ มีพ่อตามพ่อมีแม่ตามแม่เร็วค่ะทุกคน
พี่เซน
งั้นตามเพื่อนก็ได้ค่ะ ตามเพื่อน
อ๋อ
ตามเพื่อนก็ได้
มีแฟนตามแฟนด้วยค่ะใช่
ตาม
เสียงใครอะเหมือนน้องรักฉันเลยอีธานอยู่ไหนอะ
อย่าตามเคเลนฮอฟ
ให้อีธานมาแล้วให้ไปที่ช่องใช่
นะ ใช่
อะไรคือช่อง
เฮ้ยมันขยับมันขยับเฮ้ยมันขยับ
อะไรขยับ
อะไรนะ
อะไรขยับ
ขยับ
อะไรขยับ
อะไรขยับ
คู่แข่งกันหน่อยนะอยากรู้ว่าเขาจะปราศัยยังไง
อ๋อ
เลือกจูดิโอนั่นแหละ
ใช่เรื่องจู
เลือกจูดิโอนั่นแหละเดี๋ยวเนี่ยพอจูดิโอได้เป็นแคนดิเดตเป็นประธานใช่ไหมฉันจะ
พี่จูริโอพี่จูริโอใช่พี่จูริโอใช่
นั่นสิคะฉันก็อยากเห็นว่า มัสคิวลินจะ